สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชทุกท่าน วันนี้พบกับมหาแดงและทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชอีกแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับผมทิดอึงดำดีเศรษฐีนคราชนะครับ
วันนี้นะครับมหาแดงกับทิดอึ่งจะพาท่านผู้ชมมาชมที่แปลงหนึ่งนะครับ อยู่ตำบลวัดดาว อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเนื้อที่8ไร่1งาน24ตารางวาที่ท่านผู้ชมชมเนี่ยหน้าที่นี่เป็นบ่อน้ำใหญ่ท่านผู้ชมเห็นไหมร่มรื่นเห็นไหมครับ
ข้างหลังจะเป็นนาเนาะ
ข้างหลังเป็นนาด้านหน้านี่ก่อนจะถึงนานี่เป็นบึงน้ำก่อน เป็นสระน้ำใหญ่เลยท่านผู้ชม มีปลานิลปลาอะไรว่ายเป็นฝูงเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตำบลวัดดาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยห่างจากอำเภอบางปลาม้าท่านผู้ชม7กิโลเท่านั้น
7 กิโลเอง
นะแล้วก็ห่างจากตัวเมืองสุพรรณ14กิโลท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมสงสัยว่าเอ๊ะที่ดินแปลงนี้มันอยู่ไกลจากกรุงเทพไหม
ไกลไหมล่ะ
79กิโล
จากตึกเวสเกต
เราจับระยะจากตึกเซ็นทรัลเวสเกตนะท่านผู้ชมนะ ที่ดินแปลงนี้นะครับไฟฟ้าประปาถึงนะ
ถึง
ข้อเสียมีนิดเดียวคือถนนเนี่ยก็เป็นหินคลุกแบบเนี้ย เป็นถนนสาธารณะของท้องถิ่นนะท่านผู้ชมนะซึ่งชาวบ้านแถวนี้เป็นชุมชนนะ ชาวบ้านแถวนี้ก็ใช้ถนนนี้แหละนะครับวิ่งเข้าวิ่งออกกันนะครับ
เทคอนกรีตมา จากลาดยางมาเป็นคอนกรีตประมาณ400เมตรแล้วก็เป็นถนนหินคลุกอีก400เมตร
ครับ ครับครับคือแล้วต่อไปก็เป็นคอนกรีตท่านผู้ชมเพราะว่าเขาจะเทไประยะนะตามงบประมาณ ที่ดินแปลงนี้ แยกออกมาจากถนน บางปลาม้าไปอำเภอบางปลาม้านะครับประมาณ
800เมตร
800 เมตรเท่านั้นนะไม่ไกลนะครับพอ ถนนบางปลาม้าแล้วก็แยกลงมาเข้าถนนคอนกรีตแล้วก็มาต่อด้วยหินคลุกเนี่ยนะครับประมาณ800 เมตรเท่านั้นนะครับ ข้อดีอีกอย่างคือด้านติดด้านริมถนนเนี่ยที่ติดหน้าที่ติดกระสระน้ำเราเนี่ยมันเป็นลำรางสาธารณะด้วยนะครับ ท่านผู้ชมก็ เปิดน้ำจากลำรางเนี่ยเข้าสระน้ำที่ให้ดูตอนแรกเนี่ยเห็นไหมฮะ สระน้ำนี่รอบสระนี่ก็มีต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะ
ที่อื่นแรงนะ
ครับที่อื่นแล้วที่นี่ยังมีสระน้ำน้ำเยอะนะท่านผู้ชม
ปลาก็เยอะ
ปลามีปลาด้วยเนี่ยเขาปล่อยปลาไว้หรือมันเกิดเองไม่รู้ปลานิลเป็นฝูงเลยว่ายกันนะครับ ก็สภาพก็ยังสมบูรณ์นะระบบนิเวศมีพืชน้ำเนี่ยต้นทูบยักษ์ไอ้ทูบใหญ่ทูบเขาเรียกทูบฤาษีมันก็ขึ้นนะ
ฤาษี
และริมสระเป็นต้นไม้ใหญ่ๆมีสแก
สแกใหญ่เลย
ใหญ่มีกระถินใหญ่ใช่ไหม
ต้นคาง
เฮ้ยกระถินหรือ
ครับ
ต้นขางนะ นึกว่ากระถินยักษ์ เนี่ยท่านผู้ชมก็ชมผมก็จำชื่อต้นไม้ไม่ค่อยได้หมดนะ แต่ว่ารอบฝั่งเลย พอถัดจากสระน้ำมานะครับ ก็จะเป็น ถนนทางเข้าที่ดินนะครับ คือแยกจากถนนหินคลุกเนี่ยก็จะเข้าที่ดินเราริมสระนะครับริมสระ แล้วก็จะตรงไปที่นานะครับ เนี่ย ระยะจะอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปถึงเสาปูนริมสระด้านนู้นนะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมชมเนี่ยประมาณ40เมตรท่านผู้ชม40เมตรนะครับ แล้วก็จะยาวเข้าไปในที่นะ ท่านผู้ชมเดินตามมาท่านผู้ชมต้อง ตั้งใจดูตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่าทำไมหน้ามันแค่40เมตรเองมันเป็นที่นายังไงนะครับ คือที่ดินแปลงนี้ที่จริงแล้วหน้ามันกว้างแต่ว่าตรงริมถนนเนี่ย เขาตัดขายให้บ้านหลังหนึ่งไปซะหน่อยหนึ่ง ก็เลยเหลือเหมือนกับแบ่งครึ่งอ่ะก็เลยเหลือ40เมตรนะครับแต่พอมาพ้นบ้านที่เขาขายที่ให้ปลูกบ้านไปแล้วเนี่ย ทีนี้ก็จะเป็นที่นาเต็มๆเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เราเดินถนนทางเข้ามานะ เนี่ยท่านผู้ชมจะพบหลักนี้นะ เนี่ยหลักนี้นะ เนี่ย เป็นหลักของที่ดินอยู่ในนี้นะท่านผู้ชมอันนี้เขาเอาไอ้ เขาเรียกเสาอะไรมาครอบไว้นะครับ เนี่ยพอมาถึงตรงนี้นะท่านผู้ชมมันติดสุดเขตหลังบ้านที่เขาตัดที่เขาขายไปก่อนแล้วไปตรงไปถึงท่อปูไอ้ท่อเขียวๆนะท่านผู้ชม นะจากท่อเขียวๆนู่นแล้วก็ข้ามสระไปริมนู้นเลยริมที่ผมให้ท่านผู้ชมชมตอนแรกนะ อันนี้เป็นหน้าตัดนะตรงนี้รวมแล้ว ความกว้างจะประมาณ60เมตรท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเข้าใจนะ คือทางเข้ามานะมัน40เมตรรวมสระน้ำด้วย พอเข้ามาถึงระยะตรงนี้เข้ามาประมาณสัก50เมตรอ่ะ
ได้
ก็จะมาถึงตรงนี้ตรงนี้จะเป็นหน้ากว้างของที่นาและของพื้นที่ทั้งหมด ที่เราไม่รวมบ้านหลังนี้นะก็จะเป็น60เมตรท่านผู้ชม แล้วเดินเข้าไปที่นี้จะเป็นทุ่งนาละ เนี่ยท่านผู้ชมดูทุ่งนาดูคันนี้ไว้ท่านผู้ชม คันนี้ยาวไปจดนู่นเลยนะ
พุ่มไม้เลยนะ
พุ่มไม้ ผมจะ ไม่เดินเข้าไปนะท่านผู้ชมเพราะว่า
เละ
เขาปล่อยน้ำเข้ามาแล้วเขาจะไถนะครับ ตอนนี้เขาเอาน้ำเข้ามาเพื่อให้ดินมันเกิดอาการยุ่ยหน่อยแล้วเดี๋ยวจะได้ไถง่ายๆไงเขาเตรียมจะทำนาอีกนะครับ
ข้างในยังมีบ่อบาดาลเลยนะ
ครับ
ลงมาหา
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูชมทุ่งกว้างๆก่อนเห็นไหมฮะ เดี๋ยวตั้งแต่คันนี้นะครับคันนี้ไปจดพุ่มไม้นู่นท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมหักตัดตรงไปเลยนะจะเห็น
60 เมตร
ตัดตรงไป60เมตรท่านผู้ชมจะเห็นหลักขาวๆนู่นท่านผู้ชมนั่นคือหลักสุดเขตของเรานะ แล้วก็หลักสุดเขตเนี่ย พอดึงมาถึงริมถนนที่ผมเปิดหัวคลิปนะ ความยาวประมาณ200เมตรท่านผู้ชม ความลึกนะ อันนี้พูดถึงรวมสระน้ำเลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วทีนี้เดินมาดูสระน้ำด้านหลังซึ่งมันจะ ต่อกับที่นานะครับ ท่านผู้ชมตามมา เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ชมสระน้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยสุดสระน้ำอยู่ที่คันนี้พอดี สระน้ำที่ผมให้ดูตอนแรกอะนะ มันเป็นสระกว้างเลยท่านผู้ชมชมดูดิ นะครับก็จะมาถึงคันนี้ซึ่งเป็น ตาขวาตา ด้านท้ายของ สระน้ำแต่ว่าเป็นด้านเริ่มต้นของที่นามุมนี้นะ
ครับ
ครับมันก็จะหน้าตัดก็60 เมตรนะครับ ข้อดีก็คือ นอกจากมีสระน้ำใหญ่มีน้ำเต็มแล้วนะครับเขายังมี บ่อบาดาลด้วยท่านผู้ชมเจาะบาดาลแต่เป็นบาดาลแบบ
ใช้เครื่อง
ใช้เครื่องยนต์ฉุดนะเนี่ยจะมีพูเล่นะครับ ก็ฉุดแล้วก็น้ำมันก็จะขึ้นมา คือถ้าเราไม่ใช้น้ำในสระเราจะเวลาเราจะทำนาทำสวนอะไรเนี่ยเราก็ใช้น้ำบาดาลได้ท่านผู้ชม คือรับประกันความแห้งแล้งเลยนะครับ คือต่อไปจะไม่แล้งละ ถ้าท่านใดที่จับจองแปลงนี้นะ นี่อันนี้ผมเดินคันที่ท้ายสระนะเป็นการเริ่มต้นของทุ่งนา เอาละเดี๋ยวเดินเข้าไปในทุ่งนาสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดินไปเยอะไม่ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ย
เละเนาะ
มันเละแล้วเขาเริ่มเอารถไถเข้ามาแล้วนี่ไงเห็นรอยล้อมันแล้ว ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ ร่มเย็นดีด้วย เอาละทีนี้ถึงคันด้านลึกแล้วนะด้านลึก ที่ว่ามีจากหลักหินนู่นนะครับ แล้วก็ลึกมาจนถึงผมนี่แล้วก็เลยผ่านสระน้ำไปออกริมถนนนู่นคือความลึก200 เมตรนะท่านผู้ชม
200 เมตร
ทีนี้ก็จะเหลือเนื้อที่นาเนี่ย สระน้ำนี่สัก2 งานได้ท่านผู้ชม
ได้
สัก2 งานแต่ว่าความลึกเท่าไหร่ไม่รู้แต่น้ำเต็มเลยปลาเพียบเลย นะครับก็ที่เหลือก็8 ไร่ 1 งาน24เนี่ย เป็นสระน้ำซะ2 งานละ ก็จะเหลือเป็นเนื้อที่เต็มๆเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย นะครับรอบบริเวณสระน้ำบริเวณที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ เป็นต้นเขาเรียกต้นอะไรผมไม่รู้จักเหมือนใบเหมือนกระถินนะผู้ชม
ต้นคางไง
ต้นคาง
แถวบ้านผมนะ แถวภาคกลางเขาจะเรียกอย่างนี้
นี่ก็จะเป็นทุ่งนาอากาศ
เย็นสบายตอนนี้
เย็นตอนนี้ลมพัดฉิวเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมสดชื่นหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เดินมาร้อนๆเลย ที่เรามาพิจารณาเรื่องที่ดินแปลงนี้ที่ดินแปลงนี้เป็นดินดำท่านผู้ชม
ใช่
เป็นดินร่วนดินเหนียวนะครับไม่มีทรายเก็บน้ำได้แน่นอนก็ดูสระนั้นดิสระนั้นน้ำยังไม่แห้งขนาดนี้แล้งมา
เก็บน้ำอยู่ ใช่ โอ้หลายเดือนนะ
แล้งที่สุดในรอบ10 ปีท่านผู้ชมแต่สระที่ผมให้ท่านผู้ชมชมยังมีน้ำมีปลาอยู่นะครับแสดงว่ามีความลึกพอสมควรน้ำก็เลยไม่ร้อนนะท่านผู้ชม เป็นดินดำคราวนี้ว่าเหมาะที่จะทำการเกษตรที่นี้ท่านจะทำอะไรล่ะของเดิมก็ทำนาท่านผู้ชมเนี่ยเห็นตอสังไหม เนี่ยเห็นตอซังอยู่นะครับนี่เขาจะทำรอบใหม่แล้วเพราะว่าได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วเตรียมจะไถแล้ว บางทีฟ้าร้องแล้วฝนไม่ตกนี่บุ่นเลยนะ นี่ตอนนี้ก็มาดู โล่งๆเลยนะครับก็ไม่มีอะไรก็เป็นที่นาคราวนี้จะอยากจะถามท่านผู้ชมว่า ท่านผู้ชมชมที่นาแปลงนี้แล้วคิดจะทำอะไร ถ้าเกิดเรามาจับจองนะครับ ถ้าจับจองแล้วเราจะทำนาไหมนะครับ หรือเราจะทำสวนนะครับ หรือจะทำโคกขึ้นมาปลูกบ้านในนี้เพราะว่าข้างหน้ามันไม่มีที่ปลูกแล้ว
อ่า
มันเป็นสระน้ำแล้วก็เป็นถนนเข้ามานะครับท่านก็มาปลูกบ้านข้างในนี้ดีไหมทำโคกปลูกบ้านเข้าสระไม่ต้องแล้วสระลูกใหญ่แล้ว
หลอกสักหน่อยนึง
ลอกให้มันได้เหลี่ยมได้ลึกให้มันสวยๆตัดแต่งต้นไม้ริมสระให้มัน ดูสวยงามนะครับต้นไม้ใหญ่ๆตัดแต่งซะ ตัดให้มัน
ไม่ได้ตัดทิ้งนะ
อย่าไปตัดทิ้งเสียดายมัน
ตัดแต่งให้เป็นพุ่ม
ตัดให้มันลักษณะมันเหมือนไม้ล้อมท่านผู้ชมนี่มันก็จะทำให้สระเรานี่มีราคาขึ้นมาทันทีเลย มีราคาคือมันชวนมองไงนะครับ เนี่ยแล้วพอท่านมีโคกปลูกบ้านแล้วนะ ท่านผู้ชมนี้ก็ขุดร่องสวนนะครับ ขุดคันรอบนี้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อคันรอบนี้มันมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือถ้าเรามีคันรอบแล้วเนี่ยนะครับคันที่สูงใหญ่หน่อย กว้างทัก3 เมตรท่านผู้ชมสามารถจะลงไม้เศรษฐกิจได้ท่านผู้ชม
อ่าใช่
อาจจะเป็นไม้แดงไม้ เขาเรียกไม้อะไรวะ
ประดูพยุงยางนา
ประดู่พยุง ได้สารพัดเลยนะท่านผู้ชม ปลูกไม้เศรษฐกิจไว้เพื่อรอนะครับรอในอนาคตมันโตขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเงินก้อนเลยนะท่านผู้ชม
ใช่
คือถ้าเราปลูกเพื่อจะเอาในเชิงเศรษฐกิจแล้วเนี่ยการปลูกไว้รอบคันเนี่ยไม้เศรษฐกิจนะต่อไปมันจะเป็นเงินก้อนเลยอีก10 ปี 20 ปีท่านผู้ชมพอมันโตขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมอีก10
อ่า
ปี 20 ปีข้างหน้าท่านผู้ชมคิดดูไม้มันจะแพงแค่ไหนอะ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เรายังซื้อกันไม่ไหวแล้วนะไม้จริงเนี่ย ไอ้ต้นไม้พวกนี้เขาเรียกไม้จริงท่านผู้ชม ถ้าไม้ปลอมก็พวกเชอร่าพวกอะไรพวกนั้นอ่ะมันเหมือนไม้แต่ไม่ใช่ไม้แต่ต้นไม้ที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมปลูกเนี่ยเป็นไม้เศรษฐกิจเนี่ยเขาเรียกไม้จริง มีพวกพยุงประดู่ยางนาสักอะไรพวกนี้ปลูกให้รอบที่ท่านผู้ชม
อ่า
คือเราหวังมันในอนาคตด้วยแล้วมันยังเป็นรั้วให้เป็นแนวให้เราด้วยท่านผู้ชม
ใช่
คือบางทีเราอาจจะไม่ต้องกั้นรั้วเราใช้ต้นไม้พวกนี้เป็นแนวขอบเขตของเรา ซึ่งใครมาขยับเขยื้อนไม่ได้แล้วพอรากมันลงลึกถอนไม่ได้ใช่ไหมฮะ มันก็ดีเหมือนกันแล้วส่วนในพื้นที่เนี่ย ท่านผู้ชมก็ยกล่องทำสวน เขาเรียกไม้สวนผสม
ใช่เป็นผลไม้หลากหลายชนิดนะ
เป็นผลไม้หลากหลายแต่ว่าเอาปริมาณที่เราสามารถที่จะ ทำเงินได้นะ
อ่า
คือถ้าไปปลูกต้นสองต้นเนี่ยมันไม่ได้ตังค์
ครับ
ปลูกก็ปลูกอย่างนี้สองร่องอย่างนู้นสองร่องอีกอย่างนี้อีกสองร่องอะไรเงี้ย
อืม
เราจะได้เก็บเกี่ยวได้ทั้งปี เพราะถ้าปลูกอย่างหนึ่งอย่างใดเยอะเลย เราทำไม่ไหวด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเราเก็บหมดแล้วเนี่ยมันก็จะหมดเลย ปีนั้น นะครับเพราะมันหมดฤดูของมัน
ใช่
แต่ถ้าเราปลูกหลากหลายชนิดเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราเก็บมะม่วงหมดรุ่นไปแล้ว ต่อไปเราอาจจะเก็บกระท้อนได้ ต่อไปเราอาจจะมีฝรั่งเก็บด้วยคือมันจะมีรายได้ทั้งปีท่านผู้ชม อันนี้คือคำแนะนำนะครับสำหรับที่ที่เตียนๆแบบนี้นะครับ ลักษณะมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูว่าสามารถจะทำอย่างที่ผมแนะนำเนี่ยจะดีไหมนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมมองด้านหน้าอีกทีนะ เนี่ย ด้านหน้านี่ก็คือหน้าตัด60 เมตรเท่ากับด้านหลังท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนั้นยื่นไปนิดนึงเสียตรงนั้นนิดเดียวคือเขาตัดขายปลูกบ้านไป
ใช่
หน่อยนึงมันก็เลยที่มันก็เลยหายไปสี่เหลี่ยมนึงนะครับมันก็เลยจะแหลมไปนิดนึง
อ่า
คือทางเข้ามา40นะครับพอมาถึงตรงนี้พอพ้นเขตบ้านของเขา มันก็จะกว้างตามเดิมคือ60เหมือนเดิมท่านผู้ชมมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามา ตามนี้เลยถึงแนวสุดท้ายนู่นท่านผู้ชม นี่แหละพื้นที่ทั้งหมดนี่แหละที่ผมแนะนำท่านผู้ชมว่าให้ปลูกบ้านไว้หลังหนึ่งแล้วก็ทำสวนนะครับคันรอบนี้เราก็ปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ได้ทราบรายละเอียดจากที่ดินแปลงนี้พอสมควรแล้ว ข้อดีคือมีสระน้ำด้านหน้าที่นะไฟฟ้าประปาผ่าน
อยู่ในเขตชุมชน
ติดถนนหินคลุกซึ่งเขาเตรียมจะเทปูนแล้วล่ะนะครับ ติดลำรางด้านหน้าที่เลยนะครับมีบ่อน้ำบาดาลในที่ด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นที่ดินที่มี องค์ประกอบครบสำหรับการอยู่อาศัยนะท่านผู้ชม ก็คงจะมีเท่านี้แหละนะครับท่านผู้ชมที่เหลือก็ท่านผู้ชมก็ลองจินตนาการดูนะครับ ที่ดินแปลงนี้ไปมาสะดวกนะอำเภอบางปะมาห่างอำเภอบางปะมา7 กิโลอยู่ตำบลวัดดาวนะครับ เอาละครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขความเจริญนะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานมีโชคมีลาภถูกหวยกันเยอะๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมหาแดงเศรษฐีนคราชและทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนคราชนะครับขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ